สดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขสุขคุณมาพบกับซ่องป่านีสแนลอีกแล้วจ้ามือนี้บ่ได้เห็ดกินมือนี้ให้เบ่งบรรยากาศก่อนนี่เห็นบ่บรรยากาศดีบ่จ้าตอนคล้ายแรงอยู่ทงไทุทงนาจา้าตะเวนกำลังชิตรบโมตกเด้กโม,มเมนกํกำลัง <laughs> นี่เห็นบ่บรรยากาศดีบ่จ้าเห็นบ่นี้ ี่พูดว่าอีอย่างอย่างในถุงนี่เขามีอาหารที่แบบโบเคยกลิ่นก็เลยลองซื้อมันกลิ่นเลยนี่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบุทิ่มชิ้นอ่ะซาซายเนี่ยใส่ถุงนี่โอ้ยนี่มันเป็น อาหารจีนมีหลายรสชาติเลยเขาซื้อเขาซื้อมาแนวละย่างซื้อมาแนวละยา่า,ะยางมาละย่างมาลองกลิ่นบึง่งว่ามันจะกลิ่นไห้บอมันจะแซบบอนี่เห็นไหมอุ้ยอันนี้อันนี้ถงุถงถุงสิบแปดพันอันนี้แม่ถุงสามพันอันนี้สี่พันห้าอันนี้กระสีพันห้าถ้าต๊เป็นเงินบาทก็จะมามาณสี่พันก็สิประมาณ ประมาณ10บาทบอกหรือเท่าเห็นนี่แหละโมเมนต์เดียวโมเมนต์สิบบาทเดี๋ยวเออเดี๋ยวสิบอกวิธีบอกลงพื้นฐานเดี๋ยวหาบ่อนางเป็ดหนึ่งนางไี่บอกหญิงกุศลแต่อู้ออบมานเปิดหมดนี่อะบ่อนางนี่จ้ะ คือ <c ười> แบบว่าเขาไม่ต้งกินจังซี่ง่ะเน,นาะบอไดนางปินน่ะใส่กล้องเลยยันเพื่อนเห็นลุกไก่ฝ <c> ั <ười> ่งนี้มันแนวไม้มาเจนนี่ฝันนมมง <c ười> ่งนี้แนวไม,ม,ม้มาเจนเห็นลุกไก่โอ้ยเนาะเอาขี้นางจังเลยก็นนกได้ตอนนี้บ่มีคนบ่มีคนเท่ากับเลยนางปินแต่ทางพุ่นเดถ้าพื่นยางมาพืนนาพ่นขี้แกมาพื่นเห็นเพืน่นก็จอ้าว <c ười> นี่อันนี้จะเป็น ปลาหมึกอ,อันนี้จะเป็นปลาเมึกอ,อันนี้บูเน่แจก่าเป็นอย่างอันนี้กับบูกแู่ว่าเป็นหูเพชรนะบุฮบ้ว่าเมนเห็ดหรือเมนมักเพชรนี้จะเป็นไข่โนกะทาอันนี้นะไข่นกะทาแล้วอันนี้บึงบอกว่ามันเป็นอย่างแต่อันนี้นี่อ่ายองหัวอันนี้ยังเกาะผ้าคลิ้วอ่ะนะอันนี้เป็นซีน แล้วอันนี้แม่นขนมอย่างกับมะม่วเดี๋ยวเขาแก้กามก่อนแล้วมันจะกินได้บ่เริ่มเล็กจากตัวน,นี้เขาจะซีมไปนแนวและหน่อยเอาอย่างดีเอาอันนี้แล้วจะเอาเอาอันหลายๆแป๊บหนึ่งเด้อไปชิมเนี่เเยเขาไปทีมเนี้ย นี่กินคือปิ้งจีดเลยเจ้าทินจะถ่านก่อนอไปใบไม้ห้องใบไม้นี่ะ้ะ โมเมนต์อ่ะอ่ะจะเริ่มซีมตัวนี้ก่อนนี่กินไหม จะมีรสชาติเผ็ดเด้อเผ็ดรสจัดเผ็ดรสจัดจะบุ้งว่าเพิ่นเผ็ดด้วยอย่างอะไรคล้ายๆคืออันแป้งคล้ายๆคือแปง้แปงตัวนี้วุ้น่ใจว่าเพิ่นเผ็ดด้วยอย่างมาตัวนี้วุแน่อ๋ยใ่าเพิ่นเผ็ดด้วยอย่างมาตัวนี้เอ่ะกระดา น,นี่คืออีกอย่างเนาะอุ้ยอุ้ยคืออุ้ยคือเล็บตุ่ยอีหย่างเหยทุกคนอุ้ยคือเล็บอุ้ยมันเป็นเล็บอีหยัางเนาะบบบนี้คือบอกมันเล็บอย่างไร กับโบหู้เด้เขาบึงบออออุ้ยไปไหงมามันหนักี่มันป่าน้อยไม่ออกเป็นรสชาติคล้ายๆคือปากกระป๋องเออมันคือปากกระป๋องอตัวนี้จ้อหนึ่งคือปนป่าบ้านเฮานี่แหละแต่มันได้กินอันอียง่งก็กินกินไว้ อันนั้นจี๋ขออ่านคงแบบเครื่องเทศกับเจ้าขนาะดอืตัวนี้ได้ยูได้ยมูมาตัวนี้้แท้ตัวนี้กับเจ้าจะเป็นซีนอันนี้จะเป็นซีนโอ้ยไข่เ้าได้เราบันนีอไข่บุได้ทุกคน อันนี้จะเป็นซีนเดอ้อโอ,โอ้จะเป็นซีนขาวๆแบบนี้ว้ายทางนั้นจะบมีอย่างแต่จะเป็นซีนขาวๆแบบนี้เลย รสชาติเดียวกันกับตัวนี้แต่ตัวนี้จะบ้ไร้หูซึกว่านัวหรือเค็มว่ามีรสชาติรสชาติมิตอยางเดียวก็คือความหอมของอันนี้แล้วก็หอมอันเครื่องเทศกับเจ้าจำน,นั้ตัวนี้บ่ปันใดตัวนี้บ้ปันแดงมาตัวต่อไปตัวนีจ้าตัวนี้เป็นพาคีรีวได้นี่เห็นไหม ว่าวิโอ้ยอืมทุกคนมันจะเป็นอ๋อตัวนี้บ่า โบาปานแดเออตัวนี้ขอผ่านจ้ะตัวนี้โบาปนนานแดขอผ่านนี่ตัวนี้จะเป็นเพคนเขียนแซว่าเฮดเฮดหอมตัวนี้จะเป็นเฮดหอมจะเป็นอบ่างอืมมันจะเป็นมุนมุนนะโอย้ยเนี่ยเนี่ยเป็นแบบนี้เลยเฮดหอมเดลยตัวเนี้ย ตัวนี้ก็จะเป็นโยคือกันผ้าคีริวฮัลเล็ลูกค้าเฮ้ยไปเท้า้นลงมาลูกค้าโว้ยมาเต็มตัวเองขายคือยังอืมได้จรจูบอืมปลาหมึอกอันนี้จะเป็นปลาหมึอกอุ้ย สงสัยกะเจ้าเห็ดมุนๆเนาะเราขอเชิญอันนี้จะเป็นปลาหมึกมุนคล้ายๆค,ยคยือกะเจ้าเอาปลาหมึกแห้งเอาปลาหมึกแห้งมามาแช่กับบัน,น้ำน้ำอันนี้กะเจ้าน่ะแต่ว่าก็โอเคอเห็นที่เด่นที่เด็ดก็คือ ไข่ไก่เออไข่นุกระทาเดี๋ยวเขาจะจีบต้องไม่แก๊กอีกแล้ว มันบ่ได้ง่ายเลยเด้หนี่มันนี่อะเป็นอะโอ้ยไม่ได้กินแล้วเหลืออันเดียวฉันได้กินโอ้ยเฮ็ดจังไหนวะมันจิกจังซี่กระจิกบ่ได้โอ๊ได้อยู่ได้อยู่เนียจะกินเนาะ เม่อุ้ยงี้ต้องมาส่งอันก็จะเป็นไข่นกกระทาอืมอืมคล้ายๆคืออ่าต้มเข็มเออแมนเลยไข่ที่อยู่ในน้ำต้มเข็มตัวนี้ป้าแซ่บหน้าเบิกตัวนี้จะเป็นไข่ในน้ำต้มเข็มเดี๋ยวขากินไปแล้วเขาจะมาสรุปแต่ว่าทงอย่างตัวนี้มุน ตัวนี้แบบจะมาสรุปแป๊บตัวนี้โอเคผ่านอันนี้จะอาจจะจะสรุปแบบทีอันนี้จะสรุปแบบทีเฮามาักเองเลยเด้อสําหรับคนอื่นแบบมักบ่มักจั้งแด่ก็ขอโทษขออภัยเพราะบ,บางเทอมักบ่คือกันอันนี้ก็โอเคผ่านอยู่อันนี้ผ่านปลาหมึกกลางอันนี้ผ่านเลยอันนี้ผ่านร้อยลนเปอร์เซ็นต์มักตัวนี้ ตัวนี้กระพานตัวนี้เป็นฮิตหอมตัวนี้คือแบบโบผพานบใบพานอันนี้อืมตัวนี้ไม่มอย่างลืมตัวนี้ปลาแห้งตัวนี้ยให้กางๆส่วนตัวนี้ก็คือธรรมดาธรรมดาเลยเป็นธรรมดารำเมีแล้วกะแล้วต่คนมากเลยนอะสารับเฮาเฮากะคือตามเฮาสรุปไปทันเลผู้ใด,ดมากแบบใดกะ ลองกลิ่นเมืองไผ่ดีทั้งหมดเลยบ่เคยกลิ่นกะลองกลิ่นเมืองแต่ว่าัคนไปซื้อมาใครเห็นต้องมีมิตาเดินมาเหี้ยแสิเมื่อกี้เลยอ่าเมือนน่อวานเขากลับมาสรุปแล้วเนะาะเดี๋ยวเขาจะมาใส่ถุงพุงก่อนจับพุงพุงย่ามันอ่าเมื่อน,นี้กะเขากลับมากินอาหารจีนแห่เบิงองเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดกินกันเล้อย อยากลงคลิปทุกมือยันพี่ยันน้องคิดทอดแล้วเขากับคิดทอดอยากให้คอมเมนต์บอกกันคอมเมนต์ลงกันเอ็นซีนาเขาก็ับมากินใฮ้เบิร์ส่วนคลิปหน้าจะกินอย่างฝากติดตามเด้อสำหรับมื้อนี้ไปก่อนบ๊ายบาย